สิบ นิสัยที่จะช่วยเรามีเสน่ห์และก็น่าเคารพมากยิ่งขึ้น ข้อแรกนะครับ ภายนอกดูดีดูแลตัวเองอยู่เสมอ สิ่งแรกที่คนเห็นเราอ่ะไม่ใช่คำพูด ไม่ใช่ความคิด แต่คือภาพลักษณ์ภายนอกที่เราได้ส่งออกไปทันทีในเสี้ยววินาที และภาพนั้นมักจะตัดสินใจแทนเราไปแล้วครึ่งหนึ่งว่า คนอื่นจะมองเราเป็นอย่างไร การดูแลตัวเองภายนอกไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องสวยหล่อครบสูตร หรือว่าจะต้องใช้ของแพง แต่คือการส่งสารว่าฉันให้เกียรติตัวเอง และฉันก็ให้เกียรติคนที่ฉันเจอ คนที่ใส่ใจภาพลักษณ์แต่งกายเรียบร้อยเหมาะสม ดูแลผมผิวพรรณและก็ท่าทางอยู่เสมอ ก็ย่อมสะท้อนความรับผิดชอบที่มีต่อตัวเอง และนั่นคือสัญญาณแรกของความน่าเชื่อถือนะครับ ในทางจิตวิทยา เขามีปรากฏการณ์ที่ชื่อว่า Halo Effect ก็คือเมื่อเรามองเห็นใครสักคนที่ดูดี แล้วก็ดูแลตัวเองดี เรามักจะเผลอเชื่อมโยงไปเองว่า เขาน่าจะเก่ง เขาน่าจะมีวินัย และก็มีคุณภาพ ทั้งที่ยังไม่รู้จักด้วยซ้ำ นี่คือพลังเงียบที่คนจำนวนมากมักมองข้าม แต่กลับเป็นสิ่งที่สร้างความน่าเคารพ ตั้งแต่วินาทีแรกที่เจอ และที่สำคัญกว่านั้นนะครับ ภายนอกที่ดูดีไม่ได้มีผลแค่ต่อสายตาคนอื่น แต่มันยังส่งผลย้อนกลับมาที่ใจเราเองด้วย เวลาที่เราใส่เสื้อผ้าที่เหมาะสม สะอาดสะอ้าน เราก็จะรู้สึกมั่นใจขึ้นทันที เดินตัวตรงขึ้น พูดชัดเจนขึ้น เพราะว่าร่างกายกับใจมันเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง ลองคิดดูนะครับ คนที่ไม่ดูแลตัวเองไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์เท่านั้นที่เสีย แต่ยังสะท้อนว่าเขาไม่เคารพเวลาของคนที่ต้องมาเจอเขาด้วย ต่างจากคนที่แม้ไม่ได้มีทุกอย่างสมบูรณ์ แต่ใส่ใจรายละเอียดเล็กน้อย อย่างเช่น รองเท้าไม่สกปรก เสื้อไม่ยับ ผมเผ้าไม่รุงรัง สิ่งเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้แหละครับ ที่สะท้อนวินัย ความเคารพ และก็คุณค่าที่เขามีให้กับตัวเองและผู้อื่น เพราะฉะนั้นถ้าหากอยากจะให้ทั้งโลกมองด้วยสายตาแห่งความเคารพ เริ่มต้นง่ายๆเลยนะครับ ก็คือดูแลตัวเองอยู่เสมอ ไม่ใช่เพื่ออวดใคร แต่เพื่อบอกกับตัวเองว่าฉันมีคุณค่า และเพื่อตอกย้ำกับคนรอบข้าง ว่าคุณก็มีค่าพอที่ฉันจะใส่ใจ สอง ใส่ใจกับร่างกายหรือว่า body language ที่เราส่งออกไป ร่างกายพูดแทนเราได้เสมอ แม้ว่าเราจะไม่เปล่งเสียงเลยสักครั้ง แต่คนรอบข้างก็สามารถอ่านเราออกจากท่าทาง น้ำเสียง หรือแม้แต่จังหวะของลมหายใจ สิ่งเหล่านี้รวมกันแล้วเรียกว่าภาษากาย เพราะมันคือภาษาที่ซื่อสัตย์กว่าคำพูด เพราะมันพูดโกหกไม่ได้ แต่ร่างกายมักจะหลุดความจริงออกมาก็คือเวลาที่คุณกอดอก นั่งหอไหล หรือว่าก้มมองพื้น คนรอบข้างไม่จำเป็นต้องเรียนจิตวิทยา เขาก็สามารถจับได้ทันทีนะครับว่า คุณกำลังปิดกั้น รู้สึกไม่มั่นใจ หรือว่าอยากจะปลีกตัวออกจากวงสนทนา แต่ตรงกันข้าม ถ้าเกิดว่าคุณยืดตัวตรง นั่งเต็มเก้าอี้ หายใจลึกๆ และก็สบตาเวลาที่พูด คนอื่นเขาก็จะรับรู้ถึงพลังได้ทันทีนะครับ ว่าคุณนั้นมีความมั่นใจ โดยที่คุณไม่ต้องอธิบายแม้แต่ประโยคเดียว ในงานวิจัยทางจิตวิทยานะครับ เขาพบว่ามากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของการสื่อสารทั้งหมดมาจากภาษากาย ไม่ใช่คำพูด นี่คือเหตุผลที่บางครั้งเรารู้สึกประทับใจใครสักคนตั้งแต่วินาทีแรก ทั้งๆที่ยังไม่รู้จักชื่อด้วยซ้ำ เพราะสิ่งที่เราเห็นนั้นคือพลังงานจากท่าทาง น้ำเสียง และก็การแสดงออกที่ส่งออกมา ภาษากายยังเป็นเครื่องมือที่สร้างเสน่ห์อย่างเงียบๆอีกด้วย คนที่ยิ้มอย่างจริงใจ นั่งฟังอย่างเปิดกว้าง ไม่กอดอก ไม่รีบขยับตัวหนี ก็แสดงออกว่าพร้อมที่จะรับฟัง นั่นก็เลยดึงดูดความรู้สึกไว้วางใจโดยอัตโนมัติ นี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้คนอยากจะเข้ามาใกล้ และก็มอบความเคารพให้ โดยที่ไม่ต้องร้องขอ อย่าลืมนะครับว่าทุกครั้งที่คุณก้าวออกจากห้อง ร่างกายของคุณก็กำลังพูดอะไรบางอย่างกับคุณเสมอครับ คุณเรียกได้ว่าจะให้มันพูดแทนความมั่นใจ ความสงบ และก็ความน่าเคารพ หรือว่าจะปล่อยให้มันส่งสารที่ลดคุณค่าของตัวคุณเองลง เพราะฉะนั้นถ้าหากอยากจะเป็นคนที่มีเสน่ห์และก็น่าเคารพ จงเริ่มต้นจากสิ่งง่าย ๆ เลยนะครับ ก็คือ ยืนตัวตรง หลังตรง หายใจลึกๆ และก็ยิ้มอย่างจริงใจ และก็ใช้ร่างกายของคุณพูดสิ่งที่ใจของคุณอยากจะสื่อออกมา แล้วคุณก็จะเห็นว่า โลกใบนี้ตอบสนองต่างออกไปทันที ข้อ สาม ไม่ทำตัวว่างตลอดเวลา เวลาของคนเรามีค่าเหมือนกับเหรียญทองที่ใช้ได้เพียงครั้งเดียว ใช้แล้วก็หมดไปไม่มีทางได้กลับคืนมาอีก การที่เราทำตัวว่างตลอดเวลา พร้อมที่จะรับทุกการนัด ตอบรับทุกอย่างที่ใครขอมา มันอาจจะดูเหมือนกับเป็นความใจดีใช่ไหมครับ แต่แท้ที่จริงแล้วมันกำลังบอกกับโลกว่า เวลาของเรานั้นไม่มีคุณค่า คนที่น่าเคารพไม่ใช่คนที่ทุกครั้งถูกถามก็ตอบว่าได้เสมอ เขาว่างเสมอเลยครับ แต่คือคนที่รู้จักจัดสรรเวลาให้ชัดเจนว่าอะไรสำคัญ อะไรไม่สำคัญ และก็เลือกใช้เวลาของตัวเองกับสิ่งที่มีคุณค่าจริง ๆ ต่อชีวิต การที่คุณไม่ทำตัวว่างทั้งวัน ไม่ได้หมายความว่าคุณยิ่ง แต่หมายความว่าคุณให้เกียรติทั้งตัวเองและผู้อื่น เพราะว่าทุกการนัดหมาย ทุกการสนทนา คุณได้เตรียมใจ เตรียมเวลา และก็เลือกมาแล้วว่าอยากจะใช้กับใคร ในทางจิตวิทยานะครับ เขาบอกว่าของที่หายากนั้นจะมีค่าในสายตามนุษย์ เวลาที่เราดูยุ่งเล็กน้อย มีสิ่งที่กำลังทำ มีเป้าหมายที่กำลังมุ่งไป มันทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเวลาของเราเนี่ยมีค่า
และเมื่อเขาได้เวลาส่วนหนึ่งจากเรา เขาก็จะให้ความสำคัญมากขึ้นโดยอัตโนมัติ แต่ตรงกันข้ามนะครับ ถ้าหากว่าเราทำตัวว่างเกินไป พร้อมที่จะอยู่ได้ทุกที่ทุกเวลา คนก็จะเริ่มรู้สึกว่า เวลาของเรานั้นไม่ได้พิเศษอะไร และคุณค่าของเราก็จะถูกลดทอนลงโดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะให้คนเคารพ อยากจะมีเสน่ห์ที่ไม่ต้องอธิบายมาก ให้เริ่มจากให้ค่ากับเวลาก่อนเลยครับ ใช้เวลาอย่างมีเป้าหมาย กล้าที่จะปฏิเสธบางสิ่ง เพื่อรักษาสิ่งที่สำคัญกว่า และเมื่อคุณใช้เวลาของตัวเองอย่างมีคุณภาพ โลกภายนอกก็จะสะท้อนกลับมาเป็นความเคารพ อย่างที่คุณสมควรจะได้รับนั่นเอง ข้อ สี่ มีสีหน้าที่สดใส อารมณ์ดีทำให้บรรยากาศรอบตัวเบาสบาย เวลาที่เจอคนที่มีสีหน้าสดใส อารมณ์ดี มันก็เหมือนกับโลกทั้งใบเบาขึ้นทันทีนะครับ ในทางจิตวิทยาเขาเรียกสิ่งนี้ว่า อารมณ์ที่แพร่กระจายเหมือนไวรัส ยิ้มของคุณสามารถเปลี่ยนวันแย่ๆของใครบางคนให้ดีขึ้นได้ และในโลกของความสัมพันธ์ ใครๆก็อยากจะอยู่ใกล้กับคนที่ทำให้ตัวเองรู้สึกเบาสบาย มากกว่าคนที่ทำให้บรรยากาศตึงเครียด สีหน้าสดใสไม่ได้แปลว่าเราจะต้องแสแสร้งหรือว่าทำเป็นร่าเริงตลอดเวลา แต่คือการมีความสงบอยู่ในใจให้มากพอ จนมันสะท้อนออกมาผ่านดวงตาและรอยยิ้ม คุณลองนึกดูนะครับ คนที่เรารู้สึกเคารพมากๆ ไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นคนโกรธง่าย หรือว่าทำหน้าบึ้งตึงใส่ใคร แต่เป็นเพราะว่าเขามีความสุขุม มีอารมณ์ที่มั่นคง แล้วก็ถ่ายทอดความมั่นคงนั้นให้กับคนอื่นได้ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ เสน่ห์จริงๆ แล้วไม่ได้เกิดจากการพยายามทำให้คนอื่นชอบ แต่เกิดจากการมีพลังในใจที่คนอยากจะเข้ามาใกล้ คนที่มีเสน่ห์จึงไม่ใช่คนที่แต่งตัวดีที่สุด หรือว่าพูดเก่งที่สุดเสมอไป แต่คือคนที่เวลาคุณอยู่ใกล้แล้ว รู้สึกเหมือนกับโลกมันไม่หนักเกินไป เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าอยากจะมีเสน่ห์และก็น่าเคารพ เริ่มต้นง่าย ๆ เลยครับ คือการหัดยิ้ม หัดหายใจลึกๆ ปล่อยให้ใจได้สงบ แล้วก็ปล่อยให้ความสุขในตัวของคุณไหลออกมาที่สีหน้า แค่เท่านี้เลยครับ คุณก็จะกลายเป็นคนที่ทั้งน่าดึงดูดแล้วก็น่าเคารพ โดยที่ไม่ต้องพยายาม ข้อ ห้า สบตาแล้วก็มองหน้าเวลาที่คุย เวลาคุณคุยกับใครสักคน และเขามองตาคุณอย่างมั่นคง คุณก็จะรู้สึกทันทีว่า เราเป็นคนสำคัญสำหรับเขา ทั้งที่บางทีเขายังไม่พูดสักคำ นี่แหละครับ คือพลังของการสบตา ในทางจิตวิทยาการสบตา ถือว่าเป็นสัญญาณที่ลึกซึ้งมาก มันไม่ได้บอกแค่ว่าฉันฟังอยู่นะ แต่มันกำลังสื่อว่าฉันให้ความสำคัญกับคุณ มันคือการยืนยันคุณค่าของคู่สนทนา แบบที่คำพูดธรรมดาไม่อาจที่จะทำได้ เวลาใครสักคนพูดกับเราโดยที่ไม่มองตาเรา เรามักจะรู้สึกเหมือนกับว่า เขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นจริง ๆ เหมือนกับว่าเขามีเรื่องที่สำคัญกว่า แต่ถ้าเกิดว่าเขามองตาเราแบบเต็มๆ ตั้งใจมองต่อ ต่อให้แค่พูดสั้นๆ ก็สามารถทรงพลังจนเราจดจำได้ และที่สำคัญ การสบตาไม่ได้ทำให้เราดูน่าเคารพอย่างเดียว แต่มันยังเป็นเสน่ห์เงียบๆที่ดึงดูดใจคน คนที่กล้ามองตาเวลาพูด ก็แสดงออกถึงความมั่นใจในตัวเอง คนรอบข้างก็จะสัมผัสได้ว่า นี่คือคนที่เชื่อในสิ่งที่ตัวเองพูด และก็ไม่กลัวที่จะยืนอยู่ต่อหน้าใคร แต่ก็ใช่ว่าเราจะต้องจ้องตาตลอดเวลาจนอีกฝ่ายอึดอัดนะครับ ศิลปะก็อยู่ที่ความพอดีนั่นเอง สบตาเวลาพูด สบตาเวลาฟัง แล้วพักสายตาเล็กน้อยเป็นจังหวะ ก็จะทำให้บรรยากาศเป็นธรรมชาติ ไม่กดดันจนเกินไป สรุปนะครับ ก็คือว่าคนที่รู้จักใช้สายตาเวลาคุย ไม่เพียงแค่ได้ความชอบใจจากคนอื่น แต่ยังได้ความเคารพเพิ่มขึ้นด้วย เพราะเขาส่งสารเงียบๆออกมาว่า ฉันมั่นใจ ฉันให้เกียรติ และฉันก็อยู่ตรงนี้กับคุณจริงๆ ข้อ หก เปิดพื้นที่ให้คู่สนทนาเล่าเรื่องของเขา เวลาที่คนเราพูดคุยกันนะครับ ส่วนใหญ่สิ่งที่แต่ละฝ่ายต้องการ ไม่ใช่คำตอบที่ฉลาดที่สุด แต่คือพื้นที่ให้ตัวเองได้เล่า แล้วก็มีคนฟังต่างหาก การเปิดพื้นที่ให้คู่สนทนาได้เล่าเรื่องของเขา พร้อมกับการตั้งใจฟัง ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนิสัยที่ทรงพลังที่สุด ในการสร้างเสน่ห์ในความเคารพ เพราะมันแสดงว่าเราไม่ได้อยู่ในโลกของตัวเองเพียงลำพัง แต่เราให้ค่ากับเรื่องราวของคุณด้วย ในทางจิตวิทยานะครับ เขาเรียกสิ่งนี้ว่าการฟังอย่างมีส่วนร่วม ฟังด้วยใจไม่ใช่ด้วยหู ฟังแล้วแสดงออกด้วยการพยักหน้า น้ำเสียง หรือว่าคำถามเล็กๆที่ต่อยอด ทำให้คนเขารู้สึกว่าเราเข้าใจเขาจริงๆ ไม่ใช่แค่รอให้เขาพูดจบ เพื่อที่จะรีบเล่าเรื่องของเรา คุณลองสังเกตดูนะครับ คนที่ทำให้เราประทับใจที่สุด มักจะไม่ใช่คนที่เล่าเรื่องเก่งที่สุด แต่คือคนที่ทำให้เรารู้สึกว่า เรื่องราวของเขามีความหมาย และก็มีค่าพอที่จะถูกฟัง เวลาเราพูดแล้วมีใครสักคนฟังแบบจริงใจ เราก็จะเผลอเปิดใจมากยิ่งขึ้น รู้สึกปลอดภัย แล้วก็อยากจะอยู่ใกล้เขามากยิ่งขึ้นโดยไม่รู้ตัว นี่แหละครับ คือเสน่ห์ที่แท้จริง ไม่ใช่เสน่ห์จากคำพูดหวานหู แต่เป็นเสน่ห์จากการทำให้คนอื่นรู้สึกมีคุณค่า และเมื่อใครสักคนรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า เขาก็จะจดจำเราไปอีกนาน เพราะในโลกที่ทุกคนเนี่ยพูด มีน้อยคนมากนะครับที่อยากจะฟัง ดังนั้นถ้าอยากจะเป็นคนที่ทั้งน่ารักและน่าเคารพ อย่าเพิ่งคิดว่าจะเล่าเรื่องไม่เก่ง ควรฝึกฟังให้เป็น เพราะว่าคนที่รู้จักฟังก็จะได้ทั้งมิตรภาพ ความไว้วางใจ แล้วก็ความเคารพไปพร้อมๆกัน ข้อ เจ็ด พูดให้น้อยลง แต่ให้คำพูดมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้น คำพูดถือว่าเป็นเหมือนกับเหรียญที่ใช้จ่ายออกไปแล้วไม่มีวันเรียกกลับมาได้ ทุกประโยคที่เราพูดจึงมีค่า เพียงแต่ว่าค่าเนี่ยครับ เป็นการเพิ่มคุณค่าให้เราหรือเป็นค่าใช้จ่ายที่ทำให้ความน่าเชื่อถือลดลง นี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมคนที่พูดน้อย แต่เลือกพูดเฉพาะสิ่งที่จำเป็น กลับน่าเกรงใจและก็น่าเคารพมากกว่าคนที่พูดไม่หยุด ในเชิงจิตวิทยา เขาบอกว่าการรู้จักเว้นจังหวะ ไม่รีบพูดพร่ำเพรื่อ แต่กลั่นกรองก่อนที่จะปล่อยถ้อยคำออกมา
คำพูดที่ผ่านการคิดแล้วนั้น มักจะกระชับ ชัดเจน และก็สร้างแรงกระทบได้ยาวนานกว่าคำพูดที่ออกมาเพราะว่าความเคยชิน ลองนึกถึงการประชุมหรือว่าการสนทนาที่สำคัญ คนที่พูดอยู่คนเดียวอาจจะไม่ได้ทิ้งอะไรให้เราจดจำแต่คนที่เงียบอยู่นาน พอเอ่ยประโยคสั้นๆออกมา ทุกคนกลับหันมาฟังทันที เพราะเขาไม่ได้ใช้คำพูดเปลือง แต่เลือกใช้คำที่มีพลังที่สุด นี่คือเสน่ห์ของการพูดน้อยแต่มีน้ำหนัก มันทำให้คนรอบข้างรับรู้ว่า เราคิดก่อนจะพูด เราให้เกียรติคนฟัง และเราก็มีความมั่นใจพอ ที่จะไม่ต้องเอ่ยทุกสิ่งออกมาให้หมด การเงียบในบางครั้งจึงไม่ใช่การขาดเสน่ห์ แต่เป็นการสร้างบรรยากาศที่ทำให้คำพูดของเรานั้นมีค่ามากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าหากอยากจะให้คนเคารพ อยากจะให้ภาพลักษณ์ของเราเต็มไปด้วยความน่าเชื่อถือ ต้องฝึกพูดให้น้อยลง แต่ให้คำพูดนั้นมีน้ำหนักมากขึ้น ทุกครั้งที่เปิดปากพูดก็ให้ถามตัวเองก่อนว่า สิ่งนี้จำเป็นจริงไหม และมันสร้างคุณค่าหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือใช่ คนฟังก็จะไม่เพียงแค่ได้ยิน แต่เขาก็จะจดจำไปด้วย ข้อ แปด รู้จักตั้งขอบเขตให้ตัวเอง หลายคนอยากจะเป็นที่รัก อยากจะให้คนยอมรับจนเผลอทำทุกอย่างเพื่อเอาใจคนรอบข้าง ไม่กล้าปฏิเสธ ไม่กล้าวางขอบเขต ผลลัพธ์ก็คือ ยิ่งทำยิ่งเหนื่อย และสุดท้ายกลับไม่ได้รับความเคารพจากใครเลย จริง ๆ แล้วการตั้งขอบเขตไม่ได้หมายถึงการปิดกั้น หรือว่าทำตัวห่างเหิน แต่คือการรู้ว่าอะไรคือของเรา และอะไรไม่ใช่ของเรา คนที่รู้จักปฏิเสธ รู้จักบอกว่าตรงนี้ไม่สะดวก หรือว่าฉันเลือกแบบนี้ นี่แสดงถึงความชัดเจนในคุณค่าและเวลาของตัวเอง และนี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้คนอื่นหันมามองด้วยความเคารพ ในทางจิตวิทยานะครับ เขาบอกว่าคนที่พยายามทำให้ทุกคนพอใจตลอดเวลา มักจะหมดพลัง และก็รู้สึกขาดความสุขจากข้างใน เพราะเขากำลังใช้ชีวิตตามความคาดหวังของคนอื่น ไม่ใช่ตามคุณค่าของตัวเอง ซึ่งตรงกันข้ามกับคนที่รู้จักตั้งขอบเขตอย่างชัดเจน เขามักจะดูมั่นใจ สงบ และก็น่าดึงดูดมากกว่า เพราะเขาสื่อสารกับโลกว่า ฉันรู้ว่าฉันต้องการอะไร และสิ่งที่น่าสนใจก็คือ ยิ่งคุณพยายามทำให้ทุกคนพอใจเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งถูกมองข้ามมากขึ้นเท่านั้น แต่เมื่อคุณเริ่มตั้งขอบเขต เลือกโฟกัสกับสิ่งที่ใช่ และกล้าพูดคำว่าไม่ คนรอบตัวก็จะให้ความเคารพมากขึ้น เพราะเขารู้ว่าคุณมีหลักการ มีจุดยืน ไม่ใช่แค่คนที่ไหลไปตามแรงกดดันของคนอื่น เสน่ห์ที่แท้จริงจึงไม่ได้อยู่ที่การทำให้ทุกคนรัก แต่อยู่ที่การมีตัวตนที่มั่นคงพอ จนคนที่ใช่อยากจะเข้ามาอยู่ด้วยจริง ๆ เพราะฉะนั้นนะครับ หากอยากเป็นคนที่ทั้งน่ารักและก็น่าเคารพ จงเริ่มจากการตั้งขอบเขตเล็ก ๆ ให้กับชีวิต ไม่ต้องอธิบายให้ยืดยาว ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียใครไป แค่กล้าพูดในสิ่งที่ตรงกับใจตัวเอง เท่านี้คุณก็จะเปล่งรัศมีของคนที่มีค่า และก็น่าเคารพ โดยที่ไม่ต้องพยายาม ข้อ เก้า ไม่พยายามทำให้ทุกคนประทับใจ หนึ่งในความจริงที่เจ็บปวดที่สุดก็คือ คุณไม่มีทางทำให้ทุกคนประทับใจได้ ต่อให้คุณพยายามแค่ไหน ต่อให้คุณปรับตัวเปลี่ยนตัวเองทำตามความคาดหวังของใครต่อใคร สุดท้ายก็ยังมีคนที่ไม่ชอบ ไม่พอใจหรือมองคุณในมุมที่ไม่ตรงกับความจริงอยู่ดี
นี่คือบทเรียนที่สำคัญของชีวิตนะครับ และก็เป็นนิสัยที่ทำให้เรามีเสน่ห์และก็น่าเคารพยิ่งขึ้น เมื่อคุณหยุดวิ่งตามเสียงปรบมือของคนทั้งโลก แล้วหันมาเลือกเสียงของตัวเอง และคนที่มีค่ากับคุณจริง ๆ ชีวิตก็จะเบาขึ้น และสายตาที่คุณมอบให้กับคนอื่นก็จะมั่นคงขึ้น ในทางจิตวิทยานะครับ เขาบอกว่าคนที่พยายามทำให้ทุกคนพอใจก็มักจะเหนื่อยล้า ไม่มั่นใจและก็สูญเสียตัวตน เพราะว่าทุกการตัดสินใจไม่ได้มาจากว่าฉันอยากทำแต่มาจากว่าเขาจะชอบฉันไหม ผลสุดท้ายก็คือยิ่งพยายาม ยิ่งถูกมองว่าไร้จุดยืน แต่ตรงกันข้ามคนที่เข้าใจ และก็ยอมรับความจริงว่าเราไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกคนพอใจ คนแบบนี้กลับดึงดูดมีความน่าเคารพมากกว่า เพราะเขาแสดงออกถึงความมั่นคงภายใน มีจุดยืน แล้วก็เลือกโฟกัสเฉพาะสิ่งที่มีความหมายต่อชีวิตจริง ๆ คนแบบนี้จะดูมีเสน่ห์อย่างมาก เพราะพลังงานที่เขาส่งออกมาคือความจริงใจ ไม่ใช่การแสแสร้งเพื่อเอาใจใคร ลองคิดดูนะครับ เวลาที่คุณเจอใครสักคนที่มั่นใจ เขาไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกคนชอบ และคุณเห็นแบบนั้นคุณรู้สึกยังไงครับ ส่วนใหญ่เราก็จะรู้สึกว่าทำไมเขาดูน่าเกรงใจจัง แล้วก็อยากจะอยู่ใกล้ๆ เพราะคนที่รู้จักเลือกไม่ใช่คนที่ใครก็สามารถชักใยได้ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะมีเสน่ห์และน่าเคารพ จงหยุดไล่ตามคำชมของคนทั้งโลกแล้วหันมาเลือกที่จะซื่อสัตย์กับคุณค่าของตัวเอง เมื่อคุณทำได้คุณก็จะพบว่าคนที่คุณอยู่กับคุณจะอยู่เองโดยที่คุณไม่ต้องวิ่งตามให้เหนื่อยเลยครับ ข้อ สิบ จงฟังสัญชาตญาณของตัวเอง หลายครั้งที่เรามัวแต่หาคำตอบจากเสียงรอบข้าง จนลืมฟังเสียงที่ใกล้ตัวเราที่สุดนั่นก็คือสัญชาตญาณของเรานั่นเอง สัญชาตญาณไม่ใช่เรื่องลี้ลับ แต่คือการสรุปข้อมูลจากประสบการณ์ ความทรงจำและก็ความรู้สึกทั้งหมดที่เราสะสมมา มันถูกเก็บไว้ในระดับที่ลึกเกินกว่าความคิดเชิงเหตุผลจะอธิบายได้ เวลาที่เรารู้สึกว่าบางอย่างใช่ หรือว่าบางอย่างไม่ใช่ ทั้งที่ยังไม่มีเหตุผลชัดเจน นั่นแหละครับ คือเสียงจากข้างในที่กำลังบอกเรา ในทางจิตวิทยานะครับ เขาบอกว่าความรู้สึกจากสัญชาตญาณมักจะแม่นยำกว่าการคิดวิเคราะห์ที่ซับซ้อนในบางสถานการณ์โดยเฉพาะเวลาที่เรามีประสบการณ์สะสมมากพออยู่แล้ว สัญชาตญาณจึงไม่ใช่ความคิดแบบลอยๆ แต่มันคือการประมวลผลแบบรวดเร็วของสมองที่บอกเราผ่านความรู้สึก เสน่ห์และความน่าเคารพจึงเกิดขึ้นเมื่อเรากล้าฟังเสียงของตัวเอง คนที่เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง มักจะดูมั่นคง และก็น่าสนใจ เพราะเขาไม่ได้สั่นไหวไปตามเสียงวิจารณ์ของใครทุกครั้ง เขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรเดินหน้า และเมื่อไหร่ควรถอย สิ่งนี้ทำให้คนอื่นสัมผัสได้ถึงความจริงใจและก็พลังที่อยู่ภายใน ลองคิดดูนะครับ คนที่ลังเลไม่หยุดรอให้ทุกอย่างแน่นอนก่อนค่อยก้าว สุดท้ายมักจะติดอยู่ที่เดิม แต่คนที่ฟังเสียงข้างในกล้าตัดสินใจในเวลาที่เหมาะสม ก็มักจะเป็นคนที่ไปได้ไกลกว่า เพราะโลกชื่นชมความมั่นใจมากกว่าความสมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะมีเสน่ห์และก็น่าเคารพ ไม่จำเป็นต้องตามทุกตำรา หรือฟังทุกความคิดเห็น จงเริ่มจากการเงียบและก็หันมาฟังใจตัวเอง คุณจะพบว่าคำตอบที่แท้จริง หลายครั้งมันอยู่ตรงนั้นมาตลอดเลยครับ เพียงแต่คุณยังไม่กล้าที่จะเชื่อมันก็เท่านั้น สรุปนะครับก็คือว่านิสัยที่ทำให้เรามีเสน่ห์และก็มีความน่าเคารพ ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่ใหญ่โต แต่เกิดจากนิสัยเล็กๆ ที่เราทำซ้ำๆทุกวัน คนที่ยิ้มง่าย ตั้งใจฟังจริง ๆ รู้จักตั้งขอบเขตและก็มั่นใจในตัวเอง มักจะดึงดูดทั้งความรักและความน่าเคารพ โดยที่ไม่ต้องพยายาม สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่การแสดง แต่คือการเลือกใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าและก็มีสติ เพราะเมื่อคุณเคารพตัวเอง โลกก็จะตอบแทนด้วยการมอบเสน่ห์และความเคารพกลับคืนมา และถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์พัฒนาตัวเองแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมจะลงให้ฟังในทุกๆวันนะครับ